มาดูผักชีกันค่ะทุกคน โอ้โห เราก็นึกว่าหน้านี้มันจะเกิดยากเนาะ ดูค่ะ หนาแน่นมากเลย ต้นบวบทั้งนั้น เราหว่านไปเยอะมาก ทีๆเลยเนี่ย เป็นไอ้ผักชีพันธุ์ใหญ่นะคะ ดูต้นเขาจะใหญ่มากเลย ถ้าปลูกห่างๆนะคะเพื่อนๆ ปลูกห่างๆประมาณนี้ แล้วก็นี้ มันจะใหญ่มากเลย อันนี้มันหนาแน่นไป เป็นเมล็ดพันธุ์ที่ร้านเราเองค่ะ เราปลูกเอง ขายเอง เราก็ต้องพิสูจน์สายพันธุ์เนาะ อันนี้ความหนาแน่นใช้ได้เลยค่ะ โอ้ย งอกทุกเม็ดเลย อันนี้เคลค่ะ เคล เคลแอบอยู่ตรงนี้ค่ะ อันนี้คือต้นโสมไทย โสมไทยผักเนี่ย กินจะมีรสชาติที่ออกเปรี้ยวนิดๆ อันนี้ก็ อุ้ย อะไรมากินมะเขือเรานี่ นี่ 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 มันจะมีหนอน หนอนอยู่ข้างในนี่ ชอบเป็นอย่างนี้มากเลยเนี่ย หนอนกินยอด โอ้ ตายแล้วเห็นไหมเพื่อนๆ นี่ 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 จะมีหนอน โอ้โห บี้ตายเลย บี้ตายแล้วนี่ จะมีหนอนกินยอดอย่างเงี้ย ช่างมัน มีก็เด็ดออกเนาะ ต้นมะเขือ อันนี้จะเป็นผัก อันนี้ไม่ใช่ผักนี่หว่า นี่ ชุนชาย งามเลยค่ะ อันนี้ก็หอมญี่ปุ่น วันนี้มาแป๊บเดียว วันนี้ไปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ